สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดการใหม่ Brainstorming รายการที่จะชวนทุกท่าน ให้ร่วมคิด Brainstorming ออกแบบชีวิตวิถีใหม่นะครับ ไปด้วยกันกับผมปฏิภาณคณานุรักษ์ครับ คุณผู้ชมครับ หัวข้อนะครับที่เราจะมาพูดกันในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาคุยกัน มาแชร์ไอเดียกันนะครับ เกี่ยวกับการจัดการศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราไม่ได้พูดถึงการจัดการศึกษาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งการจัดการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยหลาย ๆ ท่านก็คงทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าหนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนนโยบายบ่อย และสองนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวรัฐมนตรีบ่อยนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีคนปัจจุบันชื่ออะไรนะครับ อ่าตีนัทเทียมเงินนะครับ ซึ่งเป็นคนปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกระบวนการบริหารสถานศึกษานะครับ สู่ความเป็นเลิศในฐานะของนัก บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู และบุคลากรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของผู้เรียนนะครับ อย่างมีคุณภาพ และเป็นการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติโดยตรงนะครับ ซึ่งนะครับเราก็มาดูกันว่าตอนนี้นะครับว่า เราจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้อย่างไร ให้เหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้นะครับ ในยุคของเด็กที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยได้รับเกียรติจาก แขกรับเชิญนะครับ หลากหลายท่านเลย ท่านแรกนะครับก็คือท่านดรชินดนัยเจริญผลนะครับ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ผลเจริญครับ ขออภัยครับ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่สำนักงาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งครับ และท่านที่สองนะครับ ดรวรเชษฐ์นาดี ผู้อำนวยการโรงเรียนสุราลัยครับ ท่านที่สามนะครับ นางสาวเกษณีฝ่ายจำปา คุณครูโรงเรียนสุราลัยครับ และท่านที่สี่นะครับ นายชวลิตแก้ววิเชียร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุราลัยของเรานะครับ ในวันนี้นะครับวงสนทนาของเราเนี่ยจะมาพูดถึงนะครับการจัดการศึกษาที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือว่าการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจาก แขกรับเชิญนะครับ ซึ่งท่านแรกนะครับก็คือท่านผอเขตของเรา เรามาฟังนโยบายหรือว่าฟังความคิดเห็นของท่านผอเขตนะครับว่าท่านเนี่ยมีนโยบายหรือมีแนวคิดอย่างไรในการขับเคลื่อนสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศนะครับ ขอเชิญท่านผอเขตครับ
สวัสดีครับก็ขอขอบคุณพิธีกรและก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมก็ ดรจิรนัยผลเจริญ ครับก็เป็นผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษาครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ เราได้มาร่วม สัมมนาในหัวข้อวิชาการเรื่อง การบริหารสู่ความเป็นเป็นเลิศครับซึ่งสาเหตุที่ผมและบรรดาคุณครูทีมงานมาเพราะเนื่องจากผลงานของเราได้รับรางวัลครับก็รู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับก็ก่อนอื่นก็อยากจะอธิบายถึง การ บริหารสู่ความเป็นเลิศก่อนครับว่า มันคืออะไรและมันมีขั้นตอนยังไงครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาประมาณว่ามาอวดว่าเฮ้ยเราบริหารได้นะ ครับเราทำสำเร็จแล้วครับเราเลยอยากมาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์ครับ เราฟังปัญหาจากเพื่อนๆมาเยอะแล้ว ตอนนี้เรานำมาปฏิบัติสู่ การปฏิบัติจริงครับก็ก่อนอื่นครับการ บริหารสู่ความเป็นเลิศคืออะไรก็คือ การที่ ขั้นตอนการปฏิบัติที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จครับแล้วก็ได้รับการยินยอมในระดับทางวิชาการ มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันมีเอกสารมีหลักฐานหรือมี สิ่งนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาครับ แล้วก็การบริหารที่ดีครับ ก็เกิดจากตัวบุคคลครับตัวบุคคลที่ดีจะนำไปสู่การบริหารที่ดีการทำงานของสมาชิก ภายในองค์กรที่ดีก็จะ ทำให้การ ทำงาน มีประสบความสำเร็จครับ การบริหารจะเกิดจากการอุปสรรคและก็เกิดจากการแข่งขันการแข่งขันจะมุ่งให้ เราพัฒนาเพื่อที่จะเอาชนะ อุปสรรคต่อไปครับแล้วก็ สิ่งสำคัญครับแรงบันดาลใจในการอยากจะพัฒนาครับหรืออยากจะแก้ไข ผู้บริหารที่ดีจะต้อง แก้ไขในสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็พัฒนาต่อยอดในสิ่งที่ มันดีอยู่แล้วครับและสิ่งสำคัญในการบริหารเป็นเลิศนะครับก็คือ การที่จะนำความรู้ความสามารถ นั้นๆออกมาจากตัวบุคคลให้ประจักษ์เห็นเป็นผลงานครับก็คือการที่เราจะต้องดึงศักยภาพของคน หนึ่งคนให้ ใช้ได้เต็มศักยภาพที่สุดผลงานหรือความรู้ทักษะที่เขามีติดตัวเราจะต้องดึงออกมาให้เป็นรูปธรรม ให้ได้ครับครับในฐานะที่ผมเป็นผอ.เขตก็ มุ่งเน้นผู้บริหารในสังกัดของโรงเรียนครับโดย เราก็ มีนโยบายเกี่ยวกับ ผู้บริหารครับให้ให้ ให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ โดยเรา ก็จะ มีขั้นตอนการทำงานของเรียนเราดังนี้ครับ คือเราจะมีการในฐานะผอเขตก็จะมีการรับนโยบายมาจาก กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มีการศึกษาจากแผนต่างๆ เช่นแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี หรืออะไรต่างๆครับ เราก็ได้ หยิบนโยบายหนึ่งที่เหมาะสมกับบริบทของ สังคม แล้วก็ของ พื้นที่ภายในสังกัดโรงเรียนเราครับ ก็ซึ่งก็คือนโยบายสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่ง เราก็สามารถทำสำเร็จจนเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้พลังงานสิ่งแวดล้อม แล้วก็การจัดการขยะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินคำว่าสิ่งแวดล้อม ตลอดอยู่แล้วครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ไอ้สิ่งแวดล้อมธรรมดาเราทำยังไงให้ เป็นการบริหารที่เป็นเลิศครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากผอดรวรเชษฐ์นาดีครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุราลัยครับ ผู้ที่นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นเลิศครับ ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ ขอเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับที่เราจะพบกับท่านผอโรงเรียนสุราลัยนะครับ ชื่อโรงเรียนท่านเก๋มากเลยนะครับ สุราลัยอ่ะ เมื่อกี้นะครับท่านผอเขตเนี่ยได้บอกไปแล้วว่า การที่เราจะนำสถานศึกษาของเราอะครับไปสู่กับ สถานศึกษาที่เป็นเลิศได้นะครับ จะต้องมีการนำนโยบาย จากนู่นนี่นั่นนะครับ มาสู่การปฏิบัติที่แท้จริงนะครับ และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาที่ตัวเองตั้งอยู่ถูกต้องไหมครับ แล้วก็อยากจะทราบครับต่อไปอยากจะทราบว่าท่านผอวรเชษฐ์นะครับ มีการบริหารงานในโรงเรียนอย่างไรนะครับ และมีการจัดสรรบุคลากรหรือบริหารบุคลากรอย่างไร ถึงทำให้สถานศึกษาของท่านเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในวันนี้นะครับ ขอเชิญครับ
ครับ เรียนท่านดร ชินนัยผลเจริญนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งครับ คุณครูเกษณีฝ่ายจำปานะครับ แล้วก็ท่าน วิเชียร นะครับ นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สุราลัยนะครับ นะครับ นะครับกับผมในนามของผู้อำนวยการโรงเรียนสุราลัยนะครับ ก็ ลำดับแรกขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ นะครับได้เล็งเห็นสิ่งที่ พวกเราได้ทำนะครับ จากที่นะครับผมได้เข้าร่วมประชุมกับทางท่านผอเขตนะครับ ท่านก็ได้มอบนโยบายต่างๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านทางวิชาการต่างๆนะครับ ด้านบุคคลหรือบริบทต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็เลยนะครับ ชอบกับนโยบายหนึ่งที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าบริบทของสถานศึกษาที่ผมบริหารอยู่นั้นนะครับ จะให้เด็กเอาเด็กวิชาการอย่างเดียว ก็คงจะไม่ได้ เพราะเด็กแต่ละคนมีบทบาทมากมายหลากหลายนะครับ แต่สิ่งที่เล็งเห็นดีที่สุดเลยที่โรงเรียนเราทำได้ก็คือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม นะครับ ผมจึงได้นำนโยบายนี้มาสู่โรงเรียนนะครับ โดยนะครับนำนโยบายเนี่ยเข้าที่ประชุมของโรงเรียนก่อน ประชุมร่วมกับคณะครูก่อนว่า เราจากทางเขตเนี่ยมีนโยบายมาแบบนี้ เราจะนำนโยบายตรงเนี้ยมาจัดทำเป็นโครงการ อะไรได้บ้าง หรือมาช่วยกันพัฒนาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็นะครับได้ข้อตกลงร่วมกันจากที่ประชุม นะครับ จากนั้นเมื่อได้ข้อ ข้อตกลงร่วมกันแล้วนะครับ ทางคุณครูก็ได้เสนอโครงการขึ้นมานะครับ โดยโครงการนี้ก็คือโครงการโรงเรียนสีเขียวนะครับ จากของสพทร่วมกับการไฟฟ้าส่วนผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ เราจึงได้นำโครงการนี้เนี่ยเข้ามาสู่โรงเรียนนะครับ เมื่อได้โครงการมาแล้วนะครับ ก็ทำการประชุมกันอีกครั้งว่าคุณครูท่านไหนจะรับประเด็นไหนไปทั้งเจ็ดประเด็นนะครับ ผมก็ได้กระจายงานให้คุณครูแต่ละท่านนะครับ ให้ไปทำในแต่ละประเด็นออกมานะครับ ในระหว่างที่ดำเนินโครงการนะครับ ผมก็ได้มีการติดตามว่าโครงการเป็นไงบ้างนะครับ ก้าวหน้าถึงไหนนะครับ คอยให้กำลังใจลูกน้อง คอยเป็นผู้นำให้เขานะครับ มีการติดตามตรวจสอบนะครับ แล้วก็ดูว่าแต่ละโครงการเนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วก็ช่วยกันแก้ไขขึ้นมานะครับ จนโครงการประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็เมื่อเราโครงการเราประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ก็ได้มีการขยายผลสู่การปฏิบัติจริงนะครับ เราทำในโรงเรียนก่อนนะครับ เด็กทำร่วมกับครูนะครับ ครูทำร่วมกับผู้อำนวยการร่วมกันทั้งโรงเรียนช่วยกันทำนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ผลที่ได้เรายังสามารถกระจายสู่ชุมชนได้อีกด้วยนะครับ เกิดโครงการต่างๆมากมาย เราโชคดีครับที่เราได้รับความร่วมมือจากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาร่วมนะครับ อ่านะครับ เราสามารถสร้างเครือข่ายร่วมกับเขา connection ร่วมกับเขาได้นะครับ ทำให้เรามีที่ปรึกษาเพิ่มเติมที่เขารับผิดชอบร่วมกันกับทางสพทนะครับ ดังนั้นนะครับ เหมือนกับท่านรัฐมนตรีหม่อมหลวงสุเมธาได้กล่าวนะครับซูเปอร์มาร์เก็ต ป่า อ่านะครับ เราจึงอยากทำตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ เราก็ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการนั้นเราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ทางคุณครูท่านได้ บอกนะครับ แล้วก็อธิบายถึงสิ่งที่ทำครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการวรเชษฐ์นาดีเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวเกษณีฝ่ายจำปาค่ะ เป็นครูเชี่ยวชาญพิเศษโรงเรียนสุลาลัยนะคะ ซึ่งเป็นผู้รับนโยบายโดยตรงจากท่านผู้เอ่ออำนวยการท่านวรเชษฐ์นาดีนะคะ ลงสู่การปฏิบัติในโรงเรียนนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ได้จัดทำโครงการที่ชื่อว่าโรงเรียนสีเขียวขึ้นมาค่ะ แล้วก็โครงการโรงเรียนสีเขียวนะคะ ก็จะมีกิจกรรมย่อยๆอยู่ทั้งหมด สี่ กิจกรรมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ กิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียนค่ะ สองนะคะ กิจกรรมลดใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ สาม กิจกรรมลดใช้พลังงานน้ำค่ะ และสี่นะคะ กิจกรรมการจัดการขยะภายในโรงเรียนนะคะ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กิจกรรมการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียนค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะส่งเสริมเกี่ยวกับการปลูกป่าและการปลูกพืชผักสวนครัวภายในโรงเรียนค่ะ ในส่วนของการปลูกพืชผักสวนครัวภายในโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรายังต่อยอดไปสู่โครงการอาหารกลางวันด้วยค่ะ และก็กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะช่วยปลูกฝังจิตสำนึกในด้านของความรับผิดชอบให้แก่ผู้เรียนได้ด้วยค่ะ เช่น การมีความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลพืชผักสวนครัวค่ะ ส่วนในส่วนของการปลูกป่านะคะ โรงเรียนสุราลัยของเรานะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างสูงจากศูนย์การเพาะพันธุ์ป่าไม้นะคะ ในการสนับสนุนพันธุ์ไม้ในการมาปลูกในโรงเรียนของเราค่ะ นอกจากการสนับสนุนพันธุ์ไม้แล้วนะคะ ทางศูนย์เพาะพันธุ์ป่าไม้นะคะ ยังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้และการดูแลพันธุ์ไม้ในชนิดต่างๆนะคะ ให้มีชีวิตรอดปลอดภัยในโรงเรียนของเราด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ กิจกรรมการลดใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ช่วงนี้ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตเลยนั่นก็คือเอ่อเรื่องของค่า เอฟ ที นะคะ หลายๆท่านคงเคยได้ยินแล้วค่ะ ค่า เอฟ ที นะคะ ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ทำให้ส่งผลต่อเอ่อค่าไฟฟ้าในครัวเรือนที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนนี้พวกเราทุกคนก็ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ จึงได้จัดทำกิจกรรมลดใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ โดยโดยเริ่มจากหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนค่ะ เช่น การเปลี่ยนหลอดไฟค่ะ จากปกติที่ใช้เป็นหลอดไฟธรรมดาที่จะมีการกินไฟสูงนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้หลอดไฟแบบ แอล อี ดี ที่จะใช้ทำให้ประหยัดไฟมากขึ้นค่ะ สองนะคะ การเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ โดยโรงเรียนของเรานะคะ ได้มีการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะคะ ก็จะช่วยในการเซฟค่าไฟฟ้าภายในโรงเรียนได้ด้วยค่ะ และสามนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ การปลูกจิตสำนึกในการลดใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ที่โรงเรียนของเราก็จะมีป้ายติดตามสวิตช์ไฟนะคะ เช่น ปิดไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้ เพื่อเตือนให้ผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนของเราตระหนักถึงการลดใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรมการลดใช้พลังงานน้ำค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับกิจกรรมการลดใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ก็คือเราก็จะมีป้ายติดเตือนอยู่ที่ก๊อกน้ำอ่างล้างมือต่างๆนะคะ อย่างเช่นปิดน้ำทุกครั้งหลังใช้งานนะคะ เพื่อเป็นการตระหนักให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นถึงความสำคัญในการประหยัด ใช้พลังงานน้ำค่ะ และต่อไปนะคะเเรายังส่งเสริมให้มีการใช้ ประโยชน์ของน้ำอย่างสูงสุดนะคะ เช่น การนำน้ำที่ใช้แล้วไปใช้ต่อนะคะ เช่น การนำน้ำล้างจานมาใช้ในการ ลดพืชผักสวนครัวภายในโรงเรียนของเราที่เรานำมาใช้ในการประกอบอาหารกลางวันค่ะ รวมไปถึงการบำบัดน้ำเสียด้วยค่ะ และกิจกรรมที่สี่นะคะ กิจกรรมการจัดการขยะภายในโรงเรียนค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ในแต่ละวันก็จะมีขยะมากมายหลากหลายประเภทเกิดขึ้นนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ได้จัดให้มีการคัดแยกขยะเกิดขึ้นภายในโรงเรียนค่ะ โดยการจัดถังขยะให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียนภายในโรงเรียนของเรา การ แยกขยะโดยแยกเป็นสีต่างๆ ประเภทต่างๆนะคะ ขยะประเภทหนึ่งที่จะมี สูงมากๆ มีเยอะมากๆภายในโรงเรียนของเรา นั่นก็คือขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ อย่างเช่นพวกขวดน้ำหรือแก้วน้ำพลาสติกนะคะ ช่วงนี้อากาศในประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ สี่สิบ องศาเลยนะคะ ความต้องการในการบริโภคน้ำของผู้เรียนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยนะคะ จึงทำให้ขยะที่เป็นพวกขวดพลาสติกและแก้วพลาสติกมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้คัดแยกขยะแล้วนะคะ เราก็จะต่อยอดไปสู่การขายนะคะ เพื่อเป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งเข้าสู่โรงเรียนค่ะ จากโครงการโรงเรียนสีเขียวของเรานะคะ ก็จะสามารถต่อยอดไปสู่โครงการอื่นๆได้อีกอย่างมากมายนะคะ อย่างเช่นนะคะ หนึ่ง โครงการ Zero Waste ค่ะ สอง โครงการคาร์บอนต่ำในโรงเรียนค่ะ และ สาม โครงการคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ ในการบริหารสถานศึกษาครับ หากเราเนี่ยเข้าใจนโยบายนะครับ หรือหากเรามีศาสตร์และศิลป์ในการบริหารงานเนี่ยของผู้บริหารสถานศึกษาย่อมนำนะครับ คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยปฏิบัติงานปฏิบัติงานอะไรก็ได้นะครับ ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จทั้งนั้นนะครับ คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ คุณครูเกศศินีเนี่ยได้บอกไปแล้วว่าการดำเนินการโรงเรียนสีเขียวของโรงเรียนบ้านเอ่อของโรงเรียนสุราลัยนะครับ ประกอบไปด้วยทั้ง สี่ กิจกรรมนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ล้วนแล้วปลูกฝังให้เยาวชน นักเรียนของเราอะครับที่จะเติบโตไปเป็นเยาวชนในอนาคตเนี่ยล้วนรู้จักประหยัดรู้จักใช้รู้จักเลือกนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีคำหนึ่งนะครับที่โยงไปถึงชาติท่าน แก้ว อ่ะท่านชวลิตนะครับ ว่าเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นตัวแทนของชุมชนนะครับ นายกองค์การบริหารนะครับ ส่วนตำบลสุราลัยเนี่ยท่านมีส่วนร่วมและมีส่วนสนับสนุนกับโครงการของโรงเรียนและมีการดำเนินการของโครงการคาร์บอนต่ำในชุมชนอย่างไร เดี๋ยวขอเชิญท่านชวลิตแก้ววิเชียรนะครับ
ครับ เรียนท่านผอเขตแล้วก็ผอวรเชษฐ์คุณครูกฤษณีครับ ก็วันนั้นเนาะ จากผอวรเชษฐ์มาหาผมที่บ้าน บอกว่านายก ผมจะทำโรงเรียนสีเขียว โอ้โห สงสัยต้องทอดผ้าป่าหาสีใหม่แล้วไง ไม่ใช่ผมจะทำโรงเรียนสีเขียวเราก็นั่งฟังไป ก็ไม่รู้เรื่องกับเขานะว่าเขาพูดอะไร เราก็ไม่รู้เรื่องอ่ะก็เลยปล่อยปล่อยไปเออทำก็ทำไปสิ มีอะไรก็บอกแล้วกัน สมัยสมัยก่อนอ่ะ ใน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  ตำบลสุราลัยของเราเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้ต้มสุราเป็นหลักแต่เราก็ทำอาชีพอื่นเนาะ ขยะเนี่ยโอ้โหมันแบบ เต็มเลยอะ ทางนู้นก็ขยะตรงนี้ก็ถุงพลาสติกพอมีขยะเยอะทำไงครับ พ่อแม่ตั้งแต่สมัยปู่สมัยย่าเรามีขยะเยอะแล้วก็เผา เผาใช่ไหม เผาแล้วก็ บางบ้านก็เผาถ่านบ้าง บางบ้านเป็นไง นู่นกลางทุ่งเผามันขึ้น เราเพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันมีอะไรครับ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเพิ่มขึ้น ถามว่าหยุดเผาไหม ไม่กับบ้านฉันนะฉันจะเผาใครจะทำไมอะ ใช่ไหม เออก็เผาไปก็เผาไปเลย เออ ก็เนาะ อย่างเรื่องของ การใช้ไฟ ก็บ้านฉันฉันจ่ายค่าไฟใครจะทำใหม่แล้วใครจะใช้อะไรก็ ใช่ไหม เออมายุ่งอะไรกับฉันหรอก เออพื้นที่สีเขียวโอ้โหต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย ไปตัดทำบ้านสิครับจะรออะไรล่ะ ใช้ประโยชน์ใช่ไหมใหญ่ๆหน่อยโอ้โหขวดทำเรือยังมีเลยใช่ไหม เนาะก็ยังว่าแหละเราไม่ได้นึกเราเราเป็นชาวบ้านอ่ะเราก็ไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของเรื่องนี้หรอกอนาคตยังไงก็ช่างมันปัจจุบันฉันได้ประโยชน์โอเคแล้ว แต่มันมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมออกไปซ่อมรถหน้าบ้าน เปิดพัดลมไว้ ลูกชายเดินมาบ่นเปิดพัดลมไว้ทำไม เนี่ยมันเปลืองพลังงานใครบอกเองว่าเปลืองพลังงานคุณครูบอก ทุกท่านครับ เด็กนักเรียนเชื่อคุณครูมากกว่าเชื่อพ่อแม่ครับ อันนี้เรื่องจริงเลย พอคุณครูบอกเอ๊ะเราก็เริ่มเอะใจแล้ว วันเสาร์อาทิตย์ เรามองออกไปข้างนอกเห็นเด็กน้อยวิ่งไล่วิ่งเก็บขยะ มันต้องเกิดอะไรขึ้นแล้ววันนั้นผอวรเชษฐ์มาหาผมวันนี้ผมต้องไปหาเขาครับ ท่านผอมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นไงเขาก็เล่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้น เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพาผู้นำชุมชนผมเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนเลยเนาะ จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรก็พาไปครับตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต นะรวมรวมถึงอะไรนะอปปลพาเข้าไปหมดเลย ไปดูว่าเขาทำกันยังไง เออ มันเข้าท่า เออผมก็เลยแบบเอางี้เราเอามาลงในตำบลแล้วไหม เราลดการปล่อย คาร์บอน อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ อ๋อคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนเนี่ยแล้วก็ลดลดลดการปล่อยคาร์บอนใช่ไหม แล้วก็ปลูกพื้นที่สีเขียวปลูกป่าเต็มเลยตอนนี้หมู่บ้านเรามีแต่ป่าไม่มีลานแล้วครับ <laughs> เวลาตากข้าวก็ใช้พื้นที่โรงเรียนเอา กับถนนใช่ไหม <laughs> อ่าครับแล้วก็ เรื่องของการใช้ไฟแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็น บางบ้านก็อาจจะติดเป็นโซลาร์เซลล์แต่เขามีตังค์หน่อยเนาะมาลงทุนหน่อยแต่มันก็คุ้มเนาะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ กำนันหมู่บ้านผมได้ แหนบทองแล้วครับ เพราะโครงการเลยนะการปล่อย ได้รางวัลมา ก็ ชาวบ้านตำบลสุราลัยครับ ผมมีผลงานแล้วครับสมัยหน้าอย่าลืมนะครับ ขออีกสมัยนึงจะได้ต่องานเก่านะครับขอบคุณครับ
ถือเป็น สิ่งที่ดีมากนะครับ ขอขอบคุณท่าน นายกอบตนะครับ สุราลัย ผู้ได้เห็นภาพนะครับและชัดเจน ในฐานะ ที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ หรือท่านผอวรเชษฐ์นาดีเนี่ยได้นะครับเป็นผู้คิดริเริ่มนะครับ มีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินการโครงการคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนไหมครับ
ครับ ก็นะครับก็ในนามของผู้อำนวยการนะครับสิ่งที่ เราได้ปฏิบัติมานะครับตอนนี้มันเกิดผลแล้วนะครับในเมื่อมันเกิดผลแล้วเราก็ต้องพัฒนาแล้วก็ต่อยอดนะครับส่วนตรงไหนที่เรายังคิดว่ามันยังไม่สมบูรณ์หรือมันยังไม่ดีเราก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ยมันเกิดผลทั้งต่อโรงเรียนต่อผู้เรียนแล้วก็ต่อชุมชนนะครับจนเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับรางวัลขึ้นมากลายเป็นเบสของโรงเรียนมีโรงเรียนต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานจนเราได้สร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับการอนุรักษ์พลังงานและการจัดการขยะขึ้นมานะครับให้ พี่น้องประชาชนให้นักเรียนให้โรงเรียนต่างๆที่สนใจมาศึกษาดูงานแล้วก็นำไปใช้ดูต่อได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่คิดว่าจะต้องทำต่อไปก็คือการนำสิ่งที่เราทำเนี่ยเข้าสู่กับการทำคาร์บอนเครดิตนะครับถ้าเราสามารถทำได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็โรงเรียนก็จะได้รับเม็ดเงินเข้ามานะครับจากการขายเครดิตคาร์บอนให้กับทางประเทศครับ ครับผม
ครับ อ่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในวันนี้นะครับที่พวกเรานะครับท่านผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ครับได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับในการทำงานนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้เต็มอิ่มกับการรับฟังแนวทางการบริหารสถานสถานศึกษานะครับสู่ความเป็นเลิศ ซึ่งผู้ดำเนินรายการนะครับก็ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับก็ได้มองเห็นถึงความสอดคล้องนะครับกับเจตนารมณ์ของการปฏิรูปการศึกษานะครับที่มุ่งเน้นเนี่ยพัฒนาคนไทยให้มีความเป็นมนุษย์ อ่ามนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นอย่างดีนะครับมีความ สามารถและมีความสุขนะครับรวมทั้งดำเนินดำเนินงานเนี่ยให้บรรลุเป้าหมาย อย่างมีพลัง และมีประสิทธิภาวะที่จำเป็นนะครับรวมทั้งมีการทำงานอย่างมีส่วนร่วมด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็ได้ตอบโจทย์ กับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงถูกต้องไหมครับเพราะว่าการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศเรื่อง อ่า Green Office ใช่ไหมครับโรงเรียนสีเขียวหรือว่าการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วนะครับจะต้องอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานกกพใช่ไหมครับเขตพื้นที่ โรงเรียนรวมทั้งชุมชนของเราด้วยนะครับในการดำเนินดำเนินการขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ ซึ่งนะครับและในฐานะคุณผู้ชมล่ะครับพวกเรามีความคิดเห็นและมี สิ่งใดๆอยากจะแชร์สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนี้ทางทีมงานของพวกเราเนี่ยจะได้นำไปถกเถียงต่อไปนะครับและสุดท้ายนะครับความสำเร็จ จะเยี่ยมยอดที่สุด เมื่อถูกแบ่งปันนะครับพวกเรานะครับผมและแขกรับเชิญขอ ขอบคุณและสวัสดีครับ